สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มครับพี่น้อง
ครับสวัสดีเบ้านำครับ
สาวเฉิ่มไปเก็บปูมานี่ค่ะคิดอยากเนาะบ่ำนะเขาไม่ได้กินโดนละ ปูผัดผงกะหรี่
แต่เป็นปูนา
แต่ว่าเป็นปูนาบ้านเราปูกำคง ปูนาปูกำคง ปูกำคงคือปูกล้ามตัวผู้ค่ะ ตัวผู้มันจะกล้ามโตเนาะเวลาฤดูนี่นะมันจะเป็นปูกล้ามโตก็มีมันติดนิดหน่อยนะคะแล้วก็เนื้อแน่นดีอยู่ค่ะช่วงนี้ อะไรถ้าเสริมกันจะนี่แหละเครื่อง หัวหอมใหญ่ขึ้นฉ่ายต้นหอมพริกสด อันนี้ตีไข่ไว้แล้วเด้อพี่น้องนะ
ปรุงละเถอะ
ปรุงเรียบร้อยให้นายหูดำปรุง แต่ว่าก็อย่าเอามาบอกกับพี่น้องก็เลยสิไปผัดกับพี่น้องนะคะมีไข่มีอย่างเนี้ยเหรอไข่
ไข่ ผงกะหรี่
ผงกะหรี่นม
นมแล้วก็พริกเผาพริกไทย
พริกเผา เนาะ พริกไทย
น้ำตาล
เอาแล้วปรุงรสแล้วบ่เนี่ย
ปรุงเรียบร้อยแล้ว
อ๋อบ่เออนั่นแหละค่ะมีพริกเผาผงกะหรี่พริกไทยไข่ นะคะนมสด แล้วก็อันเนี้ยก็เอ้ยแล้วก็อัน พวกผัดนั่นแหละน้ำตาลแป้งนัวรสดี
น้ำตาล แม่น รสดี ไป
นะผัดง่ายๆแต่ว่าก็แซ่บค่ะ
นี่ครับ
ตั้งกระทะลงค่ะพี่น้อง นี่ตั้งกระทะใส่น้ำมันนิดหน่อย ตามด้วยกระเทียมนะกับกระเทียมใส่ไปเลย เอา ให้กระเทียมมันเค็มหอมพี่น้อง ถ้าเราเห็นอย่างมาถึงต้นไหนเขากับเบิ้งใน YouTube
หอมนะครับ
อันนี้จะเป็นสูตรของนายหูดำ
ปูลวกนะครับ
ปูเขาจะล้นหน่อยนึงแล้วค่ะ เพราะว่ามันเป็นปูนะ สดก็ได้ที่แบบว่าเพื่อความสะดวกนะบัมนะ เพื่อความสะดวกเขาก็ลวกปูหน่อยนึง เริ่มหอม เบิ่งตะกร้าม แกกินหลายเลยดินี่ พี่น้อง ลงไปแล้วค่ะ
อืม
อันนี้คนมันก็ได้กินให้มันโอบกับเนื้อปูไปน้ำค่อยแซ่บ
แม่น
ผัดไปเรื่อยๆไปพี่น้อง เสียดาย มันหอม หอมแล้วบางขนาดยังไม่ได้ใส่เกลือใส่หยังแต่หอมแล้ว พี่น้องเริ่มสุกแล้วเขาก็หอมหัวใหญ่ใส่กับพริกก่อนผักค่อยใส่ตามหลัง หอมหอม หอมมากเลย เป็นอีกหน่อยนึง โอ้ ปูผัดผงกะหรี่ปูนาบ้านเรานะคะ หอมนี่พี่น้อง กับข้าวเหนียวกับข้าวสวยหมูฮ้อนเนาะบำเนาะ ไม่ได้กินโดนละ ตอนละเด้ แดงสุกแล้วนะ นี่โอ้เหลืองห้วยๆดีอยู่ในกล่องสีแบบเหลืองบ่บัง
เหลืองแน่เธองามละ ผักลงไป
เรียบร้อยครับ หอม โอ้พี่น้องมาพาไปเบิ้งตรงไฟเก่งๆไฟอยู่ในครัวน่ะมันบ่ค่อยอันนั้นปานใดดอกเนี่ยแค่นี้แหละเด้อค่ะก็เป็นสูตรง่ายๆของสาวเฉิ่มอันนั้นอันนี้ยังบ่ผัดกับพี่น้องยังบ่เต็มรูปแบบเพราะว่าบ่ได้เบิ้งตอนปรุงเพราะว่าจะเสริมครัวป่าอยู่ในหุ่นปรุงรสกระดอกไปตักข้างนอกบันพี่น้องเบิ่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 ง อยากมาเบิ่ง แซ่บๆน้ำกันมาเนี่ย ปูนาผัดผงกะหรี่ เลือกแต่ปูกล้ามโขงมาบ้าง ตักหมดเลยเรา
เขาแซ่บเขาเนื้อดีนี่
ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ้านเฮาบ่มีปูนั่นเฮากับปูนาก็แซ่บเด้
มาครับมานี่
กับข้าวสวยร้อนๆมาเลยค่ะพู้นน่ะพี่น้อง มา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  ข้าวสวยหุงใหม่ๆร้อนๆพี่น้องมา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  ทานข้าวด้วยกัน เดี๋ยวค่อยตักเพิ่มเนาะ มาแบบพี่น้อง กินข้าวแซ่บๆน้ำกันรสค่ะกินกับปูนามื้อเนี่ยไปค่ะมากินน้ำกันพี่น้อง โอ้ปูน้ำนี่มันแข็งแท้
แข็งดี นี่ครับ พอดีปะ
เขามา มาอย่างก็บัง
หืม
เนื้อปูอยู่แมคโครนะ
ไปยัง
ที่มันแกน่ะเนาะ ซื้อมาผัดแต่แซ่บบ้างคือว่า
แซ่บเบิดเลย
คือตัวเนื้อมัน เข้าไปอยู่ในกระดองให้มันแซ่บบัง
มันเนี่ย มันดี
อยากขายดองปูก็อยากขาย แต่ว่าปีนี้มันไม่ได้จับปู มันคนเถอะ แซ่บพอดีเลยค่ะ เนาะ
เดี๋ยว
ตอนนี้ก็ปรุงน้ำ เฮาซีมปะ
บ่
มันก็พอดีเลย
เทลงเลยก็แล้ว
แล้วจับไปหาบักพริกก่อน มากินอย่างว่าต้องตักมาให้ มักเรียกกระดองเพิ่น
เนื้อนะเยอะแล้วพุ่นน่ะ ติ๊ก
เนื้อ แยกกล้ามเลย กินหลังกล้อง หน้ากล้องเนี่ยบ่มีเวลาเห็นกล้ามเลย บางมื้อหน้าให้จังซี่กันเนี่ย ก็ปรุงน้ำผัดผงกะหรี่เนี่ย แล้วจานปิ้งกระดอง หยอดลงเนาะ
ได้ แซ่บเลยนะ แซ่บดี
ว่าถ้าเขาปั้นหอมแดงอันนี้กับอันผักขึ้นฉ่ายอะ ใส่ในน้ำอันเลยเนาะ
เขามาใส่ทีมันหยอดบ่ เขามาจับ
ฮะ
ใส่ไม่หยอดแล้ว
มาแล้ว ปั้นหล่นละ ให้มันเป็นวุ้นเลยเนาะ ตอนนี้มันเป็น
ลงไปเลย
แซ่บเลยเนาะ ปูอันนี้เพิ่นจับขายกิโลละ 50 บาท ครับ เฉพาะตัวกำคง ให้บ้านเฮานี่เนาะ บางเจ้าก็ 60 เจ้าน้อยฤดูเนี่ย มันซื้อโลละ 100 ป่ะ ฤดูแล้งเนาะ
แม่น หายาก
มันเป็นตะปูนี่เนี่ย ปูรวม ถ้าคนกับมาไต่จะหางนาเขา เพราะว่ามันมีน้ำแรง แรง2 เดือน ช่วงไหนเพิ่นเฮ็ดนะ อันนี้เกี่ยวข้าวในตุลาเนาะ
ตุลา แย่เมื่อพฤศจิกา
นาเราเติมเนี่ยมันจะมีแต่นาข้าวดอ เอาเลทสุดกะ
พี่น้องเนื้อมัน
เลทสุดกับพฤศจิกา ธันวามกรา กุมภา3 เดือน มีนาเพิ่นก็สูบน้ำละ นั่นแม่
เพิ่นสูบธันวาเนี่ย
มันสูบน้ำนะ
บาง
ว่างเดือนเดียว
ตุลากับพฤศจิกา ตุลาก็ไป
หลักแค่นั้นล่ะ มันนี่ก็มีน้ำหมดปี ไม่ว่าเขาไปเก็บเห็ดขมอยู่นั่นเนาะบำเนาะ เฮ็ดเดียว ครับ เขาอยากเป็น
มันตัวปู
พี่น้องบ้าน ถามว่าเราเก็บได้คู่นึงนะถ้าเราบ่ไปขายเนี่ยแล้วมันครัวพวกเนี้ย ครอบครัวเพิ่นมาก ต้มปูได้รสดีจะเป็นหนัวน่ะ
ร้านก็มักดิ
ร้านก็มัก ต้มปูใส่รสดีใส่เป็นหนัว แล้วบัดนี้อัน แตงแจ้วบัดเนี่ย เจ้าน้ำปลาแดกพริกสดน่ะ บ้านเพิ่นน่ะมักกิน คิดฮอดความหลัง คิดฮอดความเก่า ตะกี้เถียงนาบ่มี เวลามาเฮ็ดนา ก็จะได้ไปพักบ้านนาเทียน นาเถิงอันเห็นปะ
อืม
นั่นล่ะเราอยู่นาเนาะตะกี้สาวมวยเจรวยเนี่ยเพิ่นอยู่นา
ย่างกับที่โรงเรียน
ตรงนั้นก็ย่างเอา มาเสริมเกิดมายังอยู่บ้านอยู่ที่พี่น้อง
ไปอยู่จะตอนจะปีละ ตอนย้อน
ประมาณปากซี่ปากหาพี่น้อง
ตะกี้กูบักคำนะ ตะกี้มาเรื่องไง ตะกี้นะ บ้านนั้นอยู่เมืองไหน
บ้านหยัง
ก็ไปอยู่หันนะ
อ๋อหมายถึงฉันบ่
แม่
บ่ฉันก็ไปอยู่หันตั้งแต่เกิดเลยแหละ
มา
ประมาณนั้น ตัว โอ้ยเจ๋งจ้ะ ไปอยู่หันก็ตั้งแต่เกิดอยู่ฉันได้ปีหนึ่งนะ
ตะกี้นั้นมาบ้านก็ห้อยกูบักคำตะกี้
บ้านยาบ้านปู่ มันวนเวียนมาเองเนาะ บ้านยาบ้านปู่ ถูกเพิ่นยึด ขายบ่มันถูกเพิ่นยึดดอกขายไป ให้ผู้ใดก็บ่รู้อ่ะ เพิ่นก็บ่ค่อยมาอันเพิ่นก็มีเจ้าของอ๋อลืมเอาเข้าให้นะ เพิ่นก็มีเจ้าของเด้พี่น้องเพิ่นก็มาซื้อนำมัน ปู่ย่าของสาวเฉิ่มเนี่ยปู่กับย่า สมัยเพิ่นยังมีชีวิตอยู่ เอาบ่
อันนี้ไหน
ปู่กับย่าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่เพิ่นก็มาซื้อ แล้วรู้บ่บัดนี้พี่น้องว่าซุมื้อนี้เป็นของผู้ใด เพิ่นก็บ่ยอมว่าขายผู้ใดอีกเด้
อ่า
เพิ่นขายให้อัน ตากับยายบัดเนี่ย ซุมื้อนี้กลายเป็น
ไม่จบ
มรดกยาย แล้วฉันบ่ได้ไปซื้อคืนค่ะ เพราะว่าหมดบุญปู่บุญย่าไปแล้ว ยาย ดูแล ยายดูแลให้อันหยังก็
นั่น
ให้เจ้าของที่เพิ่น ดูแลจนเพิ่นบ่คืนมาเอาน่ะพี่น้อง เพิ่นก็เลยมาขายให้หม้อหนึ่งเนี่ย ยายก็เลยซื้อไว้ ขนาดว่าผู้อื่น ให้ราคาดีกว่าเนาะ เพิ่นก็ยังบ่ขาย
แต่แนว
เพิ่นก็ถือว่าดีเด้อ ที่ตรงผู้เฒ่ามักอยู่นะค่ะ พี่น้องเห็นบ่ เวลาไปเฮ็ดคลิปไหว้อีหยังเพิ่นอยู่นี่เนาะ บ้านยายนั่นล่ะ ลูกหลานมันไปนอก น้องชายแม่ น้องชายแม่แล้วไปนอก แล้วได้เงินได้คำมาเพิ่นก็มาซื้อคืนไว้
อืม สอนอยู่
เป็น อืม เออ
พี่น้องมันนะครับเมียมันน่ะ
แม่เราซื้อแป้งอีหยังมาเฮ็ด KFC ให้อ้วน
แป้งที่ซื้อมา
บ่แล้วคือทอดงามเนี่ย
มันบอกรสชาติดิ
บ่
เมื่อกี้เอาหมักใส่แป้งมันแป้งมันจับหม้อ
อืม
มันนี่บอกว่าหมักก่อนแล้วก็เอาแป้งมันเทใส่จานแล้วก็มาอบ
อืมงามเนาะ
งามคือกันเต้นเลย
จะอ้วนก็ได้กินกับไก่ KFC
แป้งมันจะบ่จับอันนั้นมันจะจับ
แม่เฮ็ดให้งาม
มันจะฟูอย่างเดียว
เด็กน้อยกินหลายเฮาก็บ่รู้จะให้เพิ่นลดจั่งใด
เราก็ซื้อตัวนั้นน่ะ
เพิ่นว่าบ่ให้กิน จนไห้นอนบ่หลับพู้นน่ะเนาะ กินหลายกว่าแม่ อืมนี่แหละ คันเทียบกับยายนี่ กินหลายกว่ายาย3เท่าเนาะเดี๋ยวว่าบ่ ยายจะเป็นคนที่ว่ากินข้าวบ่หลาย ยายเพิ่นน่ะ น้องอินซ้อนนี่จะกินข้าว
เอาใจเงี้ยเบิดแล้ว
คันให้หิวนี่บ่พอเดะ หม้อหนึ่ง อืม แซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บสุดๆไม่ได้กระดองมันน่ะแซ่บ
แซ่บแซ่บอะไรเนาะ
อืม
ก็ดองนะ
อืม นั่นมันเปลือก เจอหนามาต่ำเอาน้ำเนาะ
ให้หยัง
เอาน้ำปูอะเหมือนเขาจะไปอ้อมไหนเห็นปะ
อืม
น้ำมาเห็ดผัดผงกะหรี่
โอ้
เนี่ย มันก็กินง่าย โตกับไส้อยู่แต่ว่าบ่ต้องใส่หลาย อีหลีเด้ กามใหญ่ๆพี่น้อง แต่คันผู้แขวดีก็บ่ได้ว่าดอกล่ะ ให้งั้นอันสาวเฉิ่มกับแขวดีอยู่แต่ว่าเวลาจะกลืนหยังเป็นย่างๆ กลืนเนื้อกลืนหยังก็ แซ่บ ปูบ้านสาวเฉิ่มสะอาดเด้อพี่น้อง เนาะ
แม่น
เบิ่งจากสีว่าเขาไปจับดูแล้วค่ะ
กูยังจัง
แล้วสมว่าธรรมชาติมันสมบูรณ์ ปูก็ได้งาม ปูบ่งามมันก็เป็นกระดองแหล่ๆดอกพี่น้อง
เบิ่งเนื้อ เบิ่งเนื้อ
เวลาบางหม่องที่เขาไปสาปลาเห็นปะ ติดปูขึ้นมาน่ะพี่น้อง แหล่ๆเก๊ไข่น่ะ
กามัน
เฉิ่มก็บ่กล้ากินเนี่ย
เนื้อมัน มันเถอะ พุ่นน่ะ
แต่ว่าหิวละ มื้อนี้นึกขึ้นได้ว่ากินข้าวแต่เช้าเลย
กระดองไปเลยไป หาได้ดอง
มื้อหน้าลองเฮ็ดสูตรไหม เอาตำดีๆเนาะ ตำรวมๆแล้วเอาใส่ เอานี่ใส่บ่หลาย
ใส่ไปดอง
ต้มนัวๆกินกันนะ
แซ่บอันนี้เพื่อน มาตัดแล้วมาใช้กล้อง
แม่เด้อ แม่แล้วเป็นคนแกะปูงามๆ เขาแกะให้หลานแล้วนะ น้องว่าเนื้อปู เพิ่นเอิ้นอีหยังก่อน กรรเชียงเป็นหยังจ้ะ กรรเชียงปู
เพิ่นเลย
แน่นๆ แน่นดี กามีให้เขาเหลือบ่บัง เอาไปต้มนัวๆนะ ยามต้มเนี่ยค่ะ อยู่ในขานี่มีเนื้อแซ่บ เป็นอาหารแคะเล่นได้แบบ สั้นดีเลยแหละ คือสาระบ่
ได้เลย
บ่
เนี่ยเหล็ก เพิ่นบ่ยอมออกเลย
เอาละ สุดๆ ค่ะมึง นายหูดำกับเบิ้ลกับเมิดคือกันค่ะ
แซ่บ
ผสมกับสมบัติสองจานเนาะพี่น้องเนาะ เอาละเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจเนาะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สมัครพี่น้องนะคะ